สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ Oaker ก็จะมาสรุปหลังเกมนะครับหลังจากที่ทีมเซปักตะกร้อทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงนะครับสามารถคว้าเหรียญทองมาได้สองเหรียญในวันนี้นะครับรวมแล้วตอนนี้นะครับเซปักตะกร้อของเราคว้าเหรียญทองไปได้สี่เหรียญนะครับนั่นก็คือประเภททีมชายหญิงนะครับแล้วก็ประเภทหญิงเดี่ยวชายเดี่ยวนะครับเราได้ไปสี่เหรียญซึ่งเราก็ส่งแข่งไปสี่ประเภทแล้วก็ได้มาสี่เหรียญเรียกว่าครบเต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแน่นอนครับเป็นความยอดเยี่ยมมากๆนะครับของทีมชาติไทยของเรานะครับรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนๆมาเลเซียด้วยครับที่ล่าสุดนะครับพวกเขาก็ได้ออกมานะมีดราม่าเล็กๆในจังหวะลูกสุดท้ายนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันรวมถึงพวกเขายกยอปอปั้นทีมชาติไทยเหลือเกินว่าตอนนี้มาเลเซียเนี่ยตามทีมชาติไทยไม่ทันแล้วนะครับในเรื่องของเซปักตะกร้อคราวหน้าครั้งหน้าเนี่ยอาจจะต้องใช้บริการโค้ชไทยแล้วนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรบอกได้เลยว่าเดือดมากๆครับสำหรับคอมเมนต์มาเลเซียนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยนะครับเซปักตะกร้อของทีมชาติไทยเนี่ยก็สามารถคว้าเหรียญทองได้นะครับทั้งสองประเภทเลยนะครับในวันนี้ทั้งชายและหญิงรวมแล้วตอนนี้ครับเราคว้าเหรียญทองไปสี่เหรียญนะครับกับสมาคมเซปักตะกร้อของเราวันนี้ต้องปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทีมงานสตาฟโค้ชและสมาคมเซปักตะกร้อของเราเลยครับทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับโอ้โหนักกีฬาเนี่ยรับกันไปคนละสองล้านบางคนเนี่ยมีถึงสี่ล้านนะครับเพราะว่าได้ลงประเภททีมด้วยแล้วก็ได้ลงประเภทชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวด้วยโอ้โหบอกได้เลยว่ารับกันไปหน่อๆซึ่งเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากๆเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นสิ่งที่ตอบแทนพวกเขาได้ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับอ่ะทีนี้เราไปเจาะลึกรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับในแต่ละคู่ว่าเป็นอย่างไรนะครับเราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียครับโดยเกมนี้ครับทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์นะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้านะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเซตแรกเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่ามาเลเซียในระดับหนึ่งเลยนะครับมาเลเซียมีจังหวะที่ได้พลิกแซงเราได้บ้างในช่วงกลางๆเซตนะครับแต่ว่าสุดท้ายทีมชาติไทยเรานิ่งกว่าจังหวะการเสิร์ฟจังหวะการโจมตีเนี่ยทีมชาติไทยทำได้ดีกว่านะครับตัวมาเลเซียเองนะครับมีการเปลี่ยนมือเสิร์ฟสองคนนะครับซาริฟกับทางด้านของเซียเฮียนะครับก็มีการสลับหมุนเวียนกันลงมาแต่ทีมชาติไทยเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ทางด้านของสิทธิพงษ์คนเดียวในการเสิร์ฟเลยนะครับนั่นหมายความว่าทีมชาติมาเลเนี่ยอาจจะยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ในเซตแรกนะครับก็พ่ายแพ้กับเราไปนะครับสิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนทางด้านเซตที่สองครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าสูสีมากๆจริงๆทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีโอกาสทิ้งไปแล้วนะครับในช่วงกลางเซตสิบหกต่อสิบสองแต่มาเลครับไล่ขึ้นมาครับเป็นสิบหกเท่ากันจนสุดท้ายมีการแซงมีการปาดอะไรกันไปมาและจบที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะไปได้ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าครับซึ่งได้เจาะลึกในรายละเอียดกันจริงๆแล้วเกมนี้ค่อนข้างจะสูสีในเซตที่สองแต่ว่าทีมชาติไทย ดูจะนิ่งกว่านะครับสุดท้ายก็ปาดไปได้แต่ว่ามันมีดราม่านิดนึงเพื่อนๆในหลังเกมนะไม่ใช่หลังเกมหรอกท้ายๆเกมนะครับที่มาเลเซียลูกนั้นนะทีมชาติไทยขึ้นฟาดแล้วบอลมันเหมือนก้ำกึ่งว่าจะลงหรือออกนะครับแล้วกรรมการยกให้เราเป็นแต้มซึ่งมาเลเซียพวกเขาก็เหมือนกับว่าคาใจเลยครับเพราะคิดว่าบอลมันออกแต่ว่าสิทธิ์ challenge พวกเขาก็เสียไปแล้วอะไรแบบนี้เลยทำให้จบเกมด้วย ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบเก้า ก็เป็นทีมชาติไทยเอาชนะไปได้แบบที่ก็ลำบากเล็กๆแล้วกันนะครับก็มีความกดดันบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับทีมชาติไทยนะครับก็สามารถเอาชนะมาเลเซียไปได้นะครับส่วนทีมชาติไทยกับเวียดนามครับผู้หญิงของเราก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สบายๆทีมชาติไทยในจังหวะแรกอาจจะมีการเสิร์ฟติดเน็ตไปบ้างอะไรแบบนี้แต่พอเรามีการเปลี่ยนตัวเสิร์ฟลงไปแล้วเราก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ได้นะครับซึ่งโอ๊คก็มองว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับทีมชาติไทยเพราะว่าเรามีขนาดทีมที่ใหญ่ถ้าสมมติว่าคนนี้เล่นไม่ดีเราก็สามารถเปลี่ยนอีกคนลงมาได้แก้เกมกันได้ตลอดเวลาแล้วพอแข่งกับเวียดนามจริงๆอะครับเพื่อนๆเราต้องยอมรับกันว่ามันห่างกันมากๆครับพอทีมชาติไทยจับจุดได้แล้วนี่คือเวียดนามสู้ไม่ได้เลยครับเราชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบสอง รูปเกมเหมือนกันเลยเพื่อนๆไทยเหนือกว่าเพียงแต่ว่าในเซตแรกเราอาจจะพลาดไปเองเยอะหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าในรอบชิงมันก็อาจจะมีกดดันกันบ้างเล็กน้อยๆแต่โดยรวมส่วนใหญ่แล้วทีมชาติไทยเหนือกว่ามากๆนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมนักกีฬาทีมสตาฟโค้ชและสมาคมนะครับที่ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆในการที่พาทีมชาติไทยของเรานะครับคว้าเหรียญได้ทั้งสองเหรียญนะครับปรบมือให้กับนักกีฬาดังๆเลยเพื่อนๆโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับสมาคมเซปักตะกร้อของเรานะครับนี่ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนมาเลเซียกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับหลังจากที่พวกเขาแพ้ทีมชาติไทยเรียกว่าแพ้กันมาตลอดเลยนะครับพักหลังนะครับพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเอเชียนเกมครั้งต่อไปเนี่ยเราเข้าร่วมเราต้องทำให้ดีกว่านี้นะการเจอทีมชาติไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆแต่ครั้งนี้พวกเราก็ทำได้ดีในเซตที่สองและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมอื่นไม่ใช่คู่แข่งของมาเลเซียเลยไทยเท่านั้นที่เราต้องล้มให้ได้พยายามอย่างหนักมาเลเซียและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าถ้าซาเฮียเนี่ยเสิร์ฟได้ดีกว่านี้น่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสิทธิพงษ์เนี่ยเป็นสุดยอดของการเสิร์ฟจริงๆเสิร์ฟแต่ละครั้งผู้เล่นมาเลเซียไม่สามารถบล็อกและโจมตีได้เลยเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับสิทธิพงษ์ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเมื่อไหร่จะไม่มีสิทธิพงษ์นะฉันเชื่อว่าถ้าพวกเขาไม่มีสิทธิพงษ์เนี่ยมาเลเซียน่าจะพอสู้ได้บ้าง และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬามาเลเซียเก่งอยู่แล้วแต่ต้องยอมรับกันว่าเราไม่มีโค้ชที่เก่งเท่าไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสงสัยเราคงต้องจ้างโค้ชไทยมาซะแล้ว และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าตราบใดที่ยังมีสิทธิพงษ์ในการเสิร์ฟอยู่มันยากมากๆที่พวกเราเนี่ยจะสามารถชนะทีมชาติไทยสิทธิพงษ์ดีจริงๆฉันยอมรับในตัวเขา และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วของมาเลเซียและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเหรียญเงินไปอีกสิบปีคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าจากวันนี้ไปทีมชาติไทยจะคว้าเหรียญทองไปเรื่อยๆคว้าเหรียญทองไปทุกครั้งและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าลูกสุดท้ายเนี่ยมันออกหรือไม่อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าแล้วแต่มุมมองเพื่อนๆคือมันก็ก้ำกึ่งนะตามที่แอดภาคอยู่จังหวะแรกที่เห็นเนี่ยมันก็ดูก้ำกึ่งแต่พอมาดูภาพช้าก็เหมือนลงบนเส้นนะเพื่อนๆหลายๆคนที่ดูกับแอดไปเชียร์ไปด้วยกันเนี่ยก็พิมพ์มาบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันน่าจะลงนะพี่โอ๊คมันน่าจะลงนะครับน้องโอ๊คซึ่งโอ๊คก็รู้สึกว่าเออมันก็มองได้หลายแบบแต่ว่าสุดท้ายครับจบไปแล้วครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเชื่อว่าลูกสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้ออกจริงๆนะแล้วก็มีคนเอาเอารูปมาให้ดูนะครับเขาบอกว่ามึงมันมันเหมือนจะออกหรือไม่ออกอะไรประมาณนี้เพื่อนๆซึ่งรูปนี้ที่โอ๊คให้เพื่อนๆดูนะครับเอาจริงมันก็ก้ำกึ่งนะว่าจะออกหรือไม่ออกอันนี้แฟนๆมาเลเซียเขาแคปมานะครับซึ่งโอ๊คว่าก็ลงนะ บนเส้นนะเพื่อนๆโอ๊คว่าบนเส้นนะเออดูจากมุมนี้น่าจะบนเส้นนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราแพ้แบบทุกประตูจริงๆเราแพ้จริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสู้ๆมาเลเซียและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมนี้ดูเหมือนว่าเราจะต่อสู้ได้นิดหน่อยนะแต่สุดท้ายเราก็แพ้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราสู้ทีมชาติไทยไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆในการต่อสู้กับทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่านี่คือความผิดพลาดของโค้ชล้วนๆเขาไม่สามารถแก้เกมสู้ทีมชาติไทยได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราต้องสร้างลูกเสิร์ฟกันใหม่เจอทีมชาติไทยเนี่ยพวกเราไม่สามารถสู้พวกเขาได้เลยในลูกเสิร์ฟและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆแต่เราก็ต้องยอมรับว่าไทยเขาสูงกว่าเราเราต้องสู้กับเขาเราต้องทำให้ดีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายอมรับเลยนะว่าคุณภาพของนักกีฬาไทยดีกว่าเราจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจุดอ่อนของเราก็คือการรับบอลแรกถ้าบอลแรกทำได้ดีพวกเราก็น่าจะทำได้ดี คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกขอบคุณผู้เล่นมาเลเซียทุกคนนะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเซียเฮียหรือว่าซาลิฟทั้งสองคนก็ไม่สามารถสู้สิทธิพงษ์ได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าโค้ชเนี่ยต้องแก้เกมให้ดีกว่านี้นะทีมชาติไทยเนี่ยเขาแก้เกมได้ดีจริงๆในตอนที่เจอกับเราและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันไม่รู้จะแก้ไขวิธีนี้อย่างไรในการชนะทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าผู้เล่นเนี่ยเขาก็เต็มที่แล้วมีเหน็ดมีเหนื่อยบ้างการเจอทีมชาติไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรแข็งแกร่งเลยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าปีหน้าฉันจะตะโกนยินดีต้อนรับโค้ชจากประเทศไทย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสู้ให้เต็มที่แต่สุดท้ายเราแพ้ก็ไม่เป็นไรมาเลเซียทำดีแล้วและฉันเชื่อว่ามาเลเซียจะแข็งแกร่งขึ้น และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนมาเลเซียที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยก็ยอมรับนะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยดูเหนือกว่าดูดีกว่าเขาจริงๆนะครับแล้วก็มีดราม่าเล็กๆในช่วงท้ายเกมนะครับว่าลูกนี้มันลงหรือไม่ลงนะครับก็ขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูแล้วแต่มุมมองแล้วกันแต่ในมุมมองโอ๊กนะโอ๊กว่าลงแต่อาจจะลงไม่เต็มใบแต่ลงอ่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นลงก็คือลงนะครับในมุมมองของเราเนาะแล้วก็มีดราม่าเล็กๆครับเกี่ยวกับว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้โค้ชไทยนะครับซึ่งโอ๊กก็มองว่าเออก็ได้เอาโค้ชไทยไปโอ๊กมองว่าก็ดีนะเราจะได้สู้กันสนุกสนุกแบบนี้โอ๊กว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับคือเราจะได้พัฒนาเซปักตะกร้อไปด้วยกันพอพัฒนาเซปักตะกร้อไปแล้วเนี่ยโอกาสในการเข้าโอลิมปิกเนี่ยแหมมันก็อยากให้เกิดขึ้นนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ายากจริงๆเพราะว่าเราต้องให้ทุกๆทวีปเนี่ยเขาเล่นแต่ว่าไม่รู้ว่าชาติอื่นทวีปอื่นเขาจะเล่นไหมไงเพราะว่าแม้กระทั่งเซปักตะกร้อในเอเชียจริงๆเนี่ยจะเล่นจริงๆหลักๆก็คงจะเป็นประเทศในอาเซียนแล้วก็จะมีจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยแจมแจมแซมแซมมาบ้างแต่ว่าก็อาจจะยังไม่แพร่หลายขนาดนั้นเราก็รอวันนั้นครับรอวันที่เซปักตะกร้อจะได้เข้าไปในโอลิมปิกโอ๊กเชื่อว่าถ้าเซปักตะกร้อได้เข้าไปในโอลิมปิกจริงๆนะโอ้โหการแข่งขันภายในประเทศของเราเนี่ยมันจะดุเดือดมากๆเพื่อนๆเพราะว่าถ้าใครได้เป็นตัวแทนทีมชาติแล้วเนี่ยโอกาสคว้าเหรียญทองมาสูงมากเพราะฉะนั้นครับหวังว่าวันนั้นจะมาถึงนะครับยังไงก็ขอปรบมือให้กับนักกีฬาทุกคนแล้วก็ทีมงานเกี่ยวข้องสมาคมทั้งหมดเซปักตะกร้อต้องปรบมือดังๆเลยครับสี่เหรียญเป็นสี่เหรียญที่มีคุณค่าต่อทัพนักกีฬาไทยมากๆนะครับและสำหรับวันนี้ครับ Oaker ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนคนไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ